ยีราฟ เฮ้เบส โอ้ย
เลอะแขน
จะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็ดเอา
ดูมันดิ เลอะแขนหมดเลย
ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละปล่อยไว้อย่างนั้นเดี๋ยวไปล้างเอา
เบสชอบครับ ยีราฟ
เออ
ไหนเบส
ถือ
เบสถือ
ชอบใจเออโดนหน้าลูกอ่ะ
อ่ะ
ไปให้ตัวเล็กบ้างหญิง เราไปให้ตัวเล็กก่อน
ระวังแขน
เบสหลอกยีราฟทำไมอะลูก
เฮ้ยไม่ทำได้
อ่าเบสอ่ะ
หญิงเอาให้อุ้มเบสดิมา
จับไปไป
หญิงถ่ายวิดีโอให้หน่อย
เออเดี๋ยว
เขาอยากอุ้ม
อ่ะ
เอามาอุ้มลูกอ่ะ
เดี๋ยวนะชน
สวัสดี
หลอกยีราฟอะไร หลอกมีการช่างเดี๋ยวไอ้หนูเอายายแขนเอา
จับมือลูกไว้ด้วยนะอย่าปล่อยไปทั้งมือนะ
อย่าปล่อยทั้งมือนะลูกเวลานั่น
เบสนี่
เดี๋ยวยาวๆยาวๆหน่อยยาวๆ
เดี๋ยว จับไปให้จับไปปลาย
เออ
อ่ะ
เร็วๆมาแล้วมาแล้ว
หนุนพี่เขามาแล้วพี่มาแล้ว
หญิงระวัง
เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยว
อันนี้นี่
จับไปแบบเมื่อกี้ลูก
จับ อ่ะ
ข้างนี้มั่งอ่ะ
แล้ว เบส
เอาใกล้ๆเลย
โอ้ยหัวเราะหน้าแดงเลยอ่ะ
อ่ะ
เบส เบสอ่ะเบสจับ
นู่นให้พี่เขาให้พี่เขาเร็ว
โดนก่อน
เร็วพี่เขาแลบลิ้นรอนานแล้วลูก
หลอกยีราฟดีกว่า
เนี่ย
โอ้ยแต่เบสอ่ะ
เออ
มีหลอกยีราฟด้วย
ชอบไหมชอบไหม
อ่ะ
เบสอ่ะเบส
ไอ้หนูตัวนี้มั่งไอ้ตัวนี้มั่ง
ถือมาแล้วเบสถือแล้วเร็วเร็ว
ฮะ
เร็ว เร็ว
มันจะขึ้นได้ไหมนะคอมันจะถึงไหมลูก
ไม่ถึงหรอกอ้วน
นี่มาแล้วเบส เร็ว
ไอ้หนูมันไม่ถึงตัวมันน้อยมันต้องมาตรงนี้ตรงนี้
อ้วนให้ใบยื่นให้ไม่ถึงอดกิน
ตัวใหญ่มาแล้วนู่นนู่นนู่น
เบสมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่มา
ตัวใหญ่มาแล้ว
ระวังนะอ้วน
ระวังมืออย่างนี้
โดนมือเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้าง
โดนเดี๋ยวไปเช็ดเลย
เช็คก่อนเช็คก่อน
เดี๋ยวไปล้างก่อนเดี๋ยวไปล้างให้ทีเดียว
เบสให้เองเบสให้เอง
ระวังมือลูก
เดิน
ยีราฟแต่เบสชอบใจ
หญิงไปยืนไปยายถ่ายให้มา
ไม่เป็นไรให้เขาให้เลย
มันแค่ถ่ายวิดีโอหนูไปยืนนะให้กับลูกไป
อ่ะมา
ไป
มาแล้วตัวนี้ดิ
ไอ้หนูเดินเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวหนูไปใกล้ๆ
ถือเองนะถือเองนะ ถือเองนะ
หัวโน้นน้องหญิงไปหัวโน้น
โอ้โหตัวใหญ่มาแล้ว
อ่ะ เบสเบสโอ้ย
เบสมาแล้วตัวใหญ่มานู่น
เบสมาแล้วเบส
ยังไง
จับด้วยให้จับ
จับ
จับนู่น
จับจับเอา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนู่น
เบสอ่ะ จับจับจับ
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเลย
อยากไม่เอาแล้ว
ดูนี่ดูแม่นี่ดูแม่นี่
ไม่เอาละ
ถือนี่อันนี้ ระวังแขนมัน
เอาให้พี่ดิพี่ให้พี่ดิให้พี่ยีราฟดิ เฮ้
เดี๋ยว
มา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 
เดี๋ยวพี่เขาแลบลิ้นรอนานแล้วลูก
เร็วเร็วเร็วพี่ขอน้ำละ
เบสอ่ะ เบสแล้ว
ตัวเล็กต้องยื่นมาให้มันหญิงตัวเล็กยื่นมา
เอาแล้วเว้ย เอาอะไร หยิบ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  เห็นตะกร้าเอาตะกร้ามาแล้ว
เบสเนี่ย อันนี้
มันเอาตะกร้าเดี๋ยวหนูเอาอ้วนให้ถือเดี๋ยวหนูเอาตะกร้าไป
เออ
哎，这个我给你拿着啊，待会儿长颈鹿就攻击你这个手来了，准备吧。
อ่ะเบส
哎，这个等着你呢。
เฮ้ ไอ้หนูเอาต้องเอาถั่วให้นะมันใหญ่
โอ๊ยโอ๊ย
ตัวนู้นไม่ได้กินเลยตัวนู้น
等会儿你这只手给
ไอ้หนูอะไรนะพี่เบสเอาเร็วๆพี่เบสเร็วๆพี่เบสเอาเร็วๆเร็วๆเอาเร็วๆ
头伸不过来了，他脖子短，
จับจับ จับจับนี่นี่นี่หนูนี่หนู
对，那个脖子
เฮ้
那个短，这个脖子最长。来，让爸爸给你拍一张。
เอาเลยเอาเลยให้เขามั่ง
เมื่อกี้เอามือเข้าปากอีกแล้วยังไม่ได้เช็ดเลย
ตบมือหน่อยตบมือให้พี่กันเก่งหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อยหนูไป
โอ๊ยยังไม่ทันเคี้ยวเลยเอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยตัวใหญ่มาถึงที่เลยไอ้หนูเอาถั่วให้ตะเบสถั่วให้ตะเบส ถั่ว
มันเห็นตะกร้ามันจะเอาตะกร้า
เออ โอ้ย โอ้ยเต็มเสื้อเลยตา
นี่น้ำลายมาดิ
ก็ใช่ไงต้องไปเดี๋ยวพา
มันเห็นตะกร้ามันเลย
น้ำลาย
ไม่เอาโยนทิ้งเลยมันเห็นตะกร้า
นี่หล่นได้เลย
再拿一根，拿一根，拿一根，
เบสเบสเด้
น้ำลายเต็มหลังเลย
拿一根，拿一根葱，
เรื่องนี้แหละไม่รู้หรอก
去吧。
เอาไปให้ลาม
โอ้ทำไมหนูน้ำตาไหลอะลูก
เฮ้ยตรงนู้นมีช้างหญิงตรงนู้นมีช้าง
ทำไมล่ะลูกร้อนหิวน้ำอ่ะ หิวน้ำหรือเปล่า
เบื่อนี้นะหนูหิว
หญิง
โอ้ยคนนี้นะพอแล้วไอ้หนูปิดแล้วนะ
ไป